นี่เฮียยังไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวค่อยไปเก็บตังค์กับเขา ใช่
เหรอ
ไข่แม็กอะไรนี่ซื้อมา เห็นไหมล้อ มันไม่ค่อยสวย ก็เลยแอบสั่งมา
เฮ้ย
ใช่เดี๋ยวหักไปกับราคาตัวรถด้วย
นี่พี่จะบอกว่าพี่กะใส่แถมให้ลูกค้าไปเลยอ่ะ
ใช่ก็ใส่แถมไปให้ลูกค้าเลยแล้วก็ ไม่บวกเพิ่มเลยคันนี้ สองคันก็ยาริสสองคันนี้มันล้อเดิมไง มันไม่ค่อยสวย ก็เลย แอบพี่ยีนสั่งมา นี่เฮียยังไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวค่อยไปเก็บตังค์กับเขา ใช่ แอบใส่ลูกค้าก่อนไม่สวย สำหรับลูกค้า ถ้าชอบเนี่ยยาริสทรงสวยๆอย่างเงี้ย5ประตูเนี่ย ใส่แม็กให้เลยนะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะแม็กสวยนี่แล้วจะบอกว่า สั่งมา ยางใหม่ยางใหม่นะครับไม่ใช่ยางเปอร์เซ็นต์นะ แม็กก็แม็กใหม่ไม่ใช่แม็กถอดมาจากไหนนะครับแม็กใหม่ยางใหม่นะไม่ใช่ยางติดล้อนะ ส่วน ใครอยากได้ล้อเดิมก็บอกได้เดี๋ยวเปลี่ยนคืนให้นะครับถ้าใครอยากได้ ล้อแม็กนี้ชุดจัดให้อย่างนี้ก็ตามนี้เลย เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จก็มาดูแล้วกันว่าจะสวยขึ้นแค่ไหน ไป
3 days later.
นี่นะครับจากแม็กที่ใส่ในวันนั้นนะครับ สู่การเข้าตัวรถในวันนี้ อย่างที่สองคันนี้เลยนะครับ แม็กมาใหม่ให้พร้อมๆสวยๆแบบนี้กันเลย นี่ครับ ก็สองคันเลยนะครับที่ใส่แม็กมาให้ แม็กใหม่ยางใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ เราก็ใส่ให้กับคุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับว่าสวยๆกริบๆแบบนี้กันเลย สองคันเลยครับ แต่สนใจอยู่ก็รีบมาจัดกันได้เลยนะครับ ราคาดีแน่นอนนะครับสองคันนี้
รถสวยรถงามคุณภาพ มีที่นี่ที่เดียวยีนออโต้คาร์สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร